อ่ะ
เฮ้ย ตอนนี้กูขอเตรียมตัวเป็นซานตาคลอสก่อนไอ้เหี้ยซานตาคลอสหน้าตาเป็นไงวะ
แสดงว่ามันล่าอสูรมาเยอะแล้วนะนี่
ไอ้ชาญมึงว่าง
เออ ไม่มีของเลยกู ซานตาคลอสแบบปกปิดแล้วกันนะ
Map ชื่อว่าอะไร
โซ
แบบที่เล่นเมื่อวานเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมทีตอนนั้นชวนเล่นแม่งก็ไม่เล่น
กูโดนลุม
ไอ้เชี่ยนี่โง่ไง ไอ้ซานตาคลอสต้อง
ไอ้กวินลุมมัน
เฮ้ยเด็กกูเล่นด้วยรอก่อนรอกูก่อน
หนูแม่งเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้กวินโคตรโง่เลย
<laughs> ไอ้มึงก็เกินไอ้เหี้ยไอ้กูเป็นกระสุนมันต้องมีไฟมันต้องมีไฟเว้ย
อะไรวะการ
กระสุนต้องมีไฟกระสุนต้องมีไฟเว้ย
กวินไปเร็ว
กระสุนต้องมีปีกด้วยกระสุนต้องมีปีกกระสุนต้องมีปีกกระสุนต้องมีปีก
เราต้องลุมมัน อีปีก พ่อมึงอะ
มันต้องมีดาบด้วยต้องมีดาบมันต้องมีดาบ
โอคุชิโบเหรอกูจะฆ่าไอ้ชัน
กู
เฮ้ยกูฆ่ามันได้แล้
ไอ้กูรักกู
ว
จะ
กูจะด่ามันก่อน
กูเป็นคนขายประกันดีกว่าไอ้เหี้ย
เอ้ยกันบอยกันบอยดูในช่องแชทไว้ดีๆนะ
อันนึงว่าได้ไงเพื่อนกูเราเข้าเกม
อืมต้อง
ไอ้ตัวละคร
เอ้ยต้องรอ
ไหนไหนเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเนี่ย ไอ้ตัวละครกูไม่โหลด
ศูนย์
มึงต้องแต่งตัวเป็นกันบ่อยใจ
โคตรกาก โคตรกากเลยเหี้ยตัวละครกู
เดี๋ยวพอกูฆ่ามันได้กูจะบอกมันโง่
มาเข้ามาน้ำเข้ามาน้ำ
ขยายกู ขยายกูวะไม่มีหรอกเพราะว่ากูย้ายตัวเอง
น้ำใจมาน้ำใจมาน้ำใจมา
<laughs> อืมอื
น้ำ
มเย่
Don't bring me down ตึงตึง
เฮ้ยมาการเปิดแท็บเลย น้ำน้ำเข้ามา
ตึกคนชนเทพอะ
มาศึกมหาศึก
ตัวโคตรกากเลยเหี้ยแต่ตัวเนี้ยจริงไหม
ไอชามันแต่งตัวโคตรกากอะ
เรียบร้อย
พี่โหล
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มาหนึ่ง
มึงอาจจะล่วงกวินระวังไว้ดี
เอ้าทำไมกูคลิกไม่ติดหรือกูไม่ได้ถือดาบวะไอ้เหี้ย
เฮ้อ
แม่งมีดโคตร
คือกูร่วงแล้วว่าการ
ไอ้เหี้ยปีกโคตรบางเลยเฮ้ย ชาติไหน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 ไอ้ชาติไหน กูแต่งตัวเป็น
ๆมันอยู่ไหน
มันชอบ
ซานตาคลอสผสม
ไม่รู้
มาตรงกลมๆอ่ะ
อาคาสะ คนขายประกันด้วย
ฮะสรุปมึงจะเป็นอะไรวะ <laughs> สรุปมึง
ไอ้ชานอยู่ตรงกู
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอ
<laughs>
เฮ้ยมันได้ฆ่ากู
เอ้ยแป๊บนึงกูจะพิมพ์ดูนี่นะกันบอย
ว่า โง่
อ๋อเอ้ยมันกำลังไปที่วงกลม
ให้มากู no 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 เฮ้ย อ๋อตกใจหมดไม่เอาไม่เอา คุยได้แบบกูว่ากูเป็นแค่กูเป็นซานตาคลอสไอ้แก่
มึงเป็นคุยอะไรกับเพื่อนกูหืม
มึงเป็นคุยแล้ว
หืม ไอสัตว์กันบอย
ไม่โซเยอะก็ล่วงได้นะมึงอ่ะโซเยอะก็ล่วงได้นะ
ไอ้เหี้ยก็ไม่ตัด ไหนไอ้ฟ้าอยู่ไหนฟ้าอยู่ไหน
อยู่ตรง
เดี๋ยว
เฮ้ย
กับ
กูหา
โอ้โหเหี้ยปี
โอริโอ
มันก่อน
โคตรบางเลยสัส
โอริโอ
กูไม่ไปดิ
ไอ้ไอ้ชาร์จมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฮาคาสะ ฮาคาสะไม่ <laughs> มึงก็ไม่ใช่กี้
ไงวินวินวิน เฮ้ย เราต้องถือกระบองไหมถือกระบองไหม
เออเราเป็นอสูรไง
ไม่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  กู
ไอ้กูมีดาบสองเล่มไปด้วยเฮียกูมีดาบสองเล่มไปด้วยไอ้เหี้ย
ฮะ
ไม่ได้ตื้อสื่อ
นักล่าสองดาบ
ตัวตา
ดาบกูใช้ไม่ได้นะอีดาบกูใช้ไม่ได้อีดาบกูใช้ไม่ได้
มันมีตะปอกไงมีตะปอก
พี่จะบอกให้มีดาบ
นักดาบสองมือ
เหมือนได้กินธรรมะ มี
เอ้ยเห็น
เหมือน
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เสื้อเขียวๆนั่นไหม
กูเจอแล้ว
double kill double kill
โจกีน
ไอ้กูไม่ได้นี่กูเจอนี่ไอ้มันเล่นเป็นที่ไหนมาเล่นเป็นที่ไหน
อุ้ยกูตายว่ะโคตรโง
แล้ววิน่ มาครับ
เอ้ยกำลังไปนักดาบสีดำ
กูรู้แล้วไอ้ชามันได้โซเยอะจังเนี่ย ไม่กูอยากเก็บโซ
มันแคมป์ไอ้ชันมันแคมป์
เออกูอยากเก็บโซให้ครบ 5,000
มันรับปั๊มคิวว่าเปล่าไอ้ที่นี่มันรับปั๊มคิวว่าเปล่า
เอ้ยกูเก็บโซครบ5,000แล้วกูจะซื้อ lightsaber มาเว้ย
หึมันมีด้วยเหรอ
มีดิไปดูตรง shop ดิ
เฮ้ยหลับกูเฮ้ย ไอ้มึงโง่
มันเติมซื้อโซได้ปะ
ไม่รู้
น่าจะได้
กวินเอา
ถ้ามัน
ตัวนี้ไม่ อยู่
Don't bring me down อืมอืม yeah เอ๊ะเอ๊ะ Don't bring me on still with the better เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเก่งจังวะ
กูไม่ว่างสู้กับมึงไปไกลๆชิวๆ
ขอปีกออกตรงนี้เลยเหี้ยปีกโคตรโลกเลยเย็ดแม่
กูจะไปฆ่านักล่าอสูร Don't bring me down ตุ้งตุ้ง
กูเจอดาวแล้วกูเอ้ยเจอละ
เจอลา <laughs> อะไรวะอะไรคือลา
กวินอย่าฟันกูนะ
ไม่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 ให้ตีให้ตีเลยให้ตีเลยให้ตีเลย
กูโดน
นี่ไง
รอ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 นักล่าศูนย์นะ
ไหนวะนักล่าอสูรอยากเจออะ
เฮ้ยมันอยู่ตรงต้นซากุระมันอยู่ตรงทรงเซนบงซากุระคังเกยุชิเว้ย
เต็มวงซากุระก็มา
เซ นบง
ว้า
เอ้ากวิน
ซากุระโง่ โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยดาวไอ้เหี้ยดาวโง่ไอ้เหี้ยดาวโง่ เหี้ยดาวโง่ไอ้ดาวโง่ไอ้เหี้ยดาวโง่
เฮ้ยไอ้ดาวอยู่นี่มันอยู่ตรงที่เราสู้กันเมื่อกี้กวิน
กูรู้ เฮ้ยกูเจอแล้วกี่ดาวละ
นี่ไอ้ดาวอยู่นี่กันบอย
ผู้ที่เหลี่ยมฟันข้างหลังนั้นไม่เท่เท่าผู้ที่สู้ต่อหน้าชนะ
ไอ้เหี้ยมันมาเยอะเลย
เอาเนี่ย
มันตีเรียบร้อยดาวโง่
ไอ้ดาวโง่
มึง
ดูดิกูแต่งตัวแบบแต่งตัวโค
อยู่ตรงโอริโอใช่ไหม
โง่
ตรโง่เลยเหี้ย
พ่อมึงอะโง่ <laughs> พ่อมึงอะโง่ ใช่เขาพ่อมึงอะโง่ ไอ้รหัสนี้ทำไมกูมองเห็นภาษาไทยได้วะอ๋อลืมไปรหัสนี้มันอายุเกิด
โง่ มันพิมพ์ว่าอะไรอ่ะไอชาญอ่ะ
หุบปากไปไอ้แพรว
ใครว่าแพลวไม่รู้จัก
เออแพลวใครวะไอ้เหี้ย
มีแต่เปรี้ยวอ่ะ
<laughs> เปรี้ยว
<laughs>
ดาวมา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  ไอ้กัน
ไหนเอ้ยไอ้ดาวตาย โอ้
เปรี้ยว
เอา
อะไรมึง
ตายอีเปรี้ยวตายอีเปรี้ยวตายอีเปรี้ยวตายไอ้
กูก็ตาย เก็บหมด
โคตรโง่เลยเหี้ย
อ่ะดาวโง่ทิบหาย
จอมยุทธจอมยุทธดี
กูต้อง
จอมยุทธหลายคิวจอมยุทธหลายศพจอมยุทธหลายศพ
มีกระบองกูต้องมีกระบอง
เอ้ยกูขอด้วย
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อ่ะ ไปไปไปขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่ไง นี่ไงเออ
ตายตายกูว่าไอ้เหี้ยได้
เอาดิเอาดิ ฆ่าไอ้ดาวดิ
เหี้ยแม่งด่าแม่งโคตรโง่เลยเหี้ยด่า
กูจะด่าไอ้ดาวรอก่อน
ด่าใครโง่วะ
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าไม่ได้ ไม่ได้ด่า ไอ้วินวินได้ไอ้กูจะด่ากูจะแล้วกูจะแล้ว อูกาอูกาอูกาเอ้ย
มึงอะไรมึงอะ
<laughs>
มาเรียกอะไร
เอ้ยมาแล้วกูเห็นไอ้ดาวมึงก็เห็นใช่ไหม
โคตรกากอะไรเงี้ย
<laughs>
Boy, I don't bring me down.
โง่
Yeah, bring
โง่ดาว
นี่ภาษาไทยของกูไม่แขกไอ้เหี้ย มามันมามันมาแล้วมันมาแล้ว
มึงไม่ใช่เพื่อนกู ใครไม่ใช่เพื่อนมึงวะ
เฮ้ยมันมามันมาเยอะ
โจชดานเต้เกสต อยู่ที่มันทำไม
ขอฟาดหน่อยทีนึง
อีดาวเจ็บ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 อีดาว
ขออีกสักที
ได้
ขออีกสักที
ตายอีดาวตายอีดาวตายอีดาวโง่
<laughs>
เอ้าเฮ้ย
ตอนนั้นกระบองกูเต็มไปด้วยเลือดอะ
เจ้าของอีดาวเหี้ย เฮ้ย
<laughs> กลับมาเกิดใหม่เฉยเลย
ไอ้เหี้ยเป็นไรเหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้ดาวบอกอยู่เหรอ
อืม
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ้ย <laughs>
โคตรกากเลยเหี้ย
โคตรโง่อ่ะ
เล่นเยอะได้แค่เดียว ก็ไม่เรียกมัน
600กว่าโซได้แค่เนี้ย
ตะเวนโง่ โอ้ชิบหายเลยวินมึงโง่ หาตอนนี้กูตามล่าตะเวนตายเพื่อหายดาว
ไอ้ชานโดนคนอื่นฆ่าตายโคตรโง่เลยเฮีย
ฮะ
โง่เกินไอ้เหี้ยโง่เกิน
กูก็โง่ที่เดินไปให้เขาฆ่าเนี่ย
เฮ้ยมัน
โอ๊ะ
ด่ามันไอ้นี่ยังวะ
กูโดนหอกจิ้ม
มันด่าแล้ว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 
ฮัลโหลมาแล้วมาแล้ว
กูจะมาแก้ ช้าเกินน้ำเข้ามาเข้ามา
ฮะ
เดี๋ยวพวกเรากำลังไล่ฆ่าไอ้
กูแคมป์ฟาร์มพลังมานานแล้ว
ฮะ
ชานอยู่
เฮ้ยกูแคมป์ฟาร์มพลังมานานแล้วชาญมาสู้กันดีกว่าเออเออ
กูขอแบบนี้นะ
ตึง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  ปรงปรง
ขอจะหอกมัน
ฮัลโหล motherfucker เออเดี๋ยว
อยู่ไหนอ่ะ น้ำเราไล่ค่ายดาวนะเราไล่ค่ายดาวนะ
ฮะ
ฆ่าแต่ดาว
ฆ่าแต่อีดาว
เราเข้ามาแล้ว
เราไล่ฆ่าแต่อีดาวเลย
อะไรนะ
ฆ่าแต่อีดาว แผน
ไอ้ดาวโดนคนอื่นฆ่าตายโคตรโง่ไอ้เหี้ย
บังไข่
เราจิ้มเรามาแล้ว
ฆ่าแต่ใครนะ
ฆ่าแต่อีดาวฆ่าแต่อีดาว
ใครวะ
โอ้ย
ไม่ผ่าน
ไอ้ดาวอ่ะไอ้ดาวอ่ะ
บังใครเป็นบองซากุระใคร
ไอคนที่ชื่อดาวอะนะ
จบแล้วเอ้ยกูต้อง
มันมาเล่น
ไอชาญมันชื่ออะไร
ตอนกูเผลอมันกำลังพิมพ์มันด่ากูมันพิมพ์ด่ากูอยู่รอดูนะ
เขียนได้ไง
มันพิมพ์ว่าอะไรมันพิมพ์ว่าอะไรกวิน
เขียนว่า พิมพ์แรกอะ
ควาย
เฮ้ยกูไม่เกี่ยว
ไอชาญชื่ออะไร ไอชาญชื่ออะไร
ไอ้โง่ ไม่กูไม่อยากเพิ่มตรงนั้นดิกูไม่อยากเอาของกูไปเพิ่ม
ไอชาญชื่ออะไร
อาจารย์ชื่อมีเทพซ่า
เฉย ว่าขยะ ร้อยการกูแตกกูวินมาแล้ววินมาแล้ว
เดี๋ยวกูไปใช้รหัสแปลภาษาก่อนรอกูแป๊บ
ลานแปลภาษา
<laughs> รอกูแป๊บกูอ่านภาษามันไม่ออก
มันเป็นภาษาแท็กมันเป็นภาษาแท็กใช่ไหมล่ะ
อ้าวแล้วกวินอยู่ไหนอะ
ไอ้กูเจอละเขียนว่าอะไรอ่ะ
ไรโง่ควายโง่
กู
ก็เหมือนแม่มึงไง
กูมาแล้วกูมาแล้ว
หนึ่ง ขยะตาย
เฮ้ยเฮ้ยโดนกูเนี่ย
อีก แล้วน้ำ ได้ป่ะได้ป่ะ น้ำน้ำเฮ้ยเล่นเยอะเล่นเยอะเล่นเยอะตรงนี้เล่นเยอะเลย
แม่งไม่ใช่เพื่อนกูควายโง่
ไม่เอา แม่โคตร toxic
เอาไอวินอยู่ไหนอะวินไม่ได้อยู่
กูมาแล้วกูมาแล้ว
อยู่ข้างบน
แมปนี้เหรอ
โยมันโย
อยู่กูชื่อรหัสสติ๊กแมนเบอร์
อ้าวเหรอ
เอาตอนนั้นเอาหลังมึงอ่ะเอาเลย
โง่ไม่เอาไง ไอ้กวินไม่รู้เก่งมาจากไหนนะที่รู้
กูฟันนี่แหละไอ้เหี้ย
skill ปาก
โอ้
จู่ๆไอ้กวินของขึ้น
กูเก่งไว้ก่อน
โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัส จะเหลี่ยมกู
พ่อมึงอะควาย พ่อกูสอบได้ที่หนึ่งรัวกันนะน่าจะควายจริงๆนั่นแหละ
โง่
พ่อเราฉลาดกว่าเราเองพ่อฉลาดกว่า
ควายที่อยู่อันดับที่หนึ่ง
ควายที่อันดับที่หนึ่งก็แบบ
อืม
แต่ช่างมันเถอะอวดพ่อไม่ได้กูต้องอวดกูได้แหละกูเก่ง
กันบอยเห็นไอ้คนนี้ปะ
ช่างมันเถอะ อุ้ยกูหน้าวิ่งแล้วว่ะกันบอยกูวิ่งแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ยกูเจอละกูเจอละ ไอ้เหี้ยนี่ก่อนดิ
ดีก็
เออ
เป็น
โอ้ย
ไอ้ดาวตาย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 
เก็บหมด โชว์เก็บหมดหน่อย
สวย
เออ
ไม่ได้เก่งเหี้ยไม่ได้เก่งหรือว่า
โง่
โง่
มึงมันโง่
ดึงดึงดึง ลายมึง
ดาวตายแล้วเอ้ยไม่ใช่ดาวด้วย
ลาย
เพราะกูมันแทกกัน
ลาย
เร็วเร็วมาไงเร็วมาไงอ่ะ
เยอะ
ดึงมันดึงมันมา
ไม่อยากดึงเลยน่าเบื่อ
เออให้มันมาช่วยข้าไอ้ดาว
ดึงเข้าห้อง กูคนเดียวก็ไม่ไหวแล้วไม่ต้องหรอก <laughs> กูคนเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
เร็วไหนเอ้ยกูเจอละอันนี้การ
เอาไอ้
โอ้ เดี๋ยวดิเอาเชโนบดิ โนบดิ
เอ้ยอย่าเพิ่งเราจะพิมพ์
โอ้ยขอโทษขอโทษ
โคตรโง่เลยไอ้ควาย โคตรโง่เลยไอ้ควาย
ไอ้ที่เล่นทีเบอร์นะนี่
แล้วบอกเลยเกมนี้น่ามีอีสปอร์ตนะ
เอ้ย มันกำลังพิมพ์มันกำลังพิมพ์มันพิมพ์อยู่มันพิมพ์อยู่กันบอยมันพิมพ์มันพิมพ์กูจะ
เดี๋ยว อยู่ เขียนว่าอะไรอ่ะ
ได้แค่นี้ก็ดึงเข้าห้อง
เขียนว่าอะไรอ่ะ
สองหนึ่งได้แค่นี้
เอาสองหนึ่งแค่นี้แต่เมื่อกี้มันก็ตายนะ
สองหนึ่งได้แค่นี้ สองหนึ่งได้แค่นี้
มาหน่อยมาหน่อยกวินด่วน
ชาญมัน
มาไหวเชี่ยดาวพูดมาว่ากูโดนคนอื่นฆ่า
เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
ไอ้ดาวหุบปาก
อีก
ไอชาญมันบ้าอีกแล้วเหรอ
เออมันข้างไอ้ชายข้าง
เฮ้ยมันเยอะเกินอ่ะไอ้เหี้ย คนเยอะไอ้สัส
กูจะบวกกับไอ้ดาวอ่ะ
เราไปหาวงกลมอื่นไหม ไปหาวงกลมอื่นหาวงกลมอื่นหาวงกลมอื่น
หืม
ไปเอาวงกลมนั้นดีกว่าไอ้วงกลมแรกอะ
กูซ้ำศพกูซ้ำศพ
วงกลมแรกไอ้การ
สองหนึ่งได้แค่
เอาวงแก๊ปแรกไอ้การวงกลมแรก
ไม่อวดที่ฝีมืออะ skill ปากอะดีกว่า
วงกลม
มานี่มานี่มาวงนี้
ได้
วงกลม
มาวงนี้มาวงนี้มาวงนี้มา
เลือดไอ้ดาว
อ๋อวงนั้น
เป็นกวินมา
เต็มดาบกูเลยอ่ะ
โอ้กวินเอ้ย
กันบอยกันบอยดูดาบกูเต็มดาบกูเลยเลือดไอ้ดาวอ่ะ
วงไหนอ่ะไอที่มันเป็น volcano เหรอ
ไอ้อะไรมึงเนี่ยแก
อะไรมึงมีกี่วงอะมีกี่วงก็หาเอา
ไอ้กูไม่อยากเสียเลือดไอ้ดาวเลือดไอ้ดาวอ่ะ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม
ฉี่
ไอ้จาน
ช่วยอะไรอะช่วยเดี๋ยวเป็นการฆ่าไปแทน
ปล่อยไป
ไอ้
กันบอย
เนี่ยมา
จาน
กู
แล้วมาแล้ว
ไอ้จานฆ่ากู
ไม่อยากเสียเลือดดาวอ่ะ
ไอ้
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
จานฆ่ากู
อะไรเนี่ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
ไอ้จานฆ่ากู
กันบอยหลบกันบอยหลบเดี๋ยวจัดการเอง
อย่าไปหาวูดอาบูดาบี
เฮ้ย เอ้ยไอชาญมาไหมเอ้ยไอธนบุตรมาธนบุตรมา
มาวงที่หนึ่งกันทำไมวะ
ไอ้เหี้ยธนบูม
โง่ไอ้ดาวโง่
มันเยอะไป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 
ตาย
โง่
จริง
เย่เอ
โง่ชิบหาย
จนเวงมีดาวตื้อตื้อดื้อดื้อตา
แล้วตอนแรกเล่นกันอยู่ดีๆแล้วมันเข้ามาว่างั้น
ไม่อะมันเล่นอยู่ดีๆแล้ว
ไม่
เราก็เราเก็บมันเลย
ก็เข้ามา
อ๋อแล้วมันก็ร้อง
เอ้ยกวินหลัง เอาก่อนเลยเดี๋ยวตาม
ยอด ได้ได้ได้
ทีละคนทีละคนเดี๋ยวมันฟันมั่ว <laughs> เอาให้มันตายเอาให้มันตาย
ไหวไหมเอ้ยเฮียชานแม่งเอ้ย
จะไปต่อเนี่ย
เอ้ย
เรา
ไอเลี้ยวคาได้ปะ
อี
คุยเรื่องอะไรวะ
skill ปากสำคัญไว้ก่อน
อี
ไอเลี้ยวคาได้เปล่า
อ่ะ
ที่เราตายจบแล้ว
กันกันกัน
มึงอย่ายุ่งอ้าว
มันตี
กันเอาเลย
เรากูแตก
ไหวไหมกัน
กูมาแล้วกูมาแล้วอย่ากูสู้เองโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยไม่เก็บหมดตี้เลยเหรอเกิน
เฮ้ยยังไม่หมดตี้ยังเหลือกู
<laughs> เอาให้ได้ตีหนึ่งได้แค่นี้
เขียนว่าอะไรอ่ะ เขียนว่าอะไรอ่ะ
สี่หนึ่งได้แค่นี้มันบอก
ได้แค่นี้เดี๋ยวมึงได้แค่นี้จริงๆอ่ะ
มันบอกว่า4-1ได้แค่นี้มึงรู้อะไรไหม
เฮ้ยอย่ากูเก็บเอง
เก็บสอง
มึงรู้อะไรไหมรู้อะไร
เก็บสอง
เดี๋ยวกูเก็บเอง
สวย
มีใครพิมพ์ได้ป่ะมีใครพิมพ์ได้ป่ะว่าตรงนี้
ก็มาดิ
this my area อะไรป่ะ ไม่ก็ไปสปีไปเลย
เอ้ยไอซันก็จอย
ปีไอชานไม่เข้าอ่ะโอ๊ยอันนี้ต้นน้ำนี่หว่าโทษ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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย ใครวะเนี่ยเอ้า ขอโทษ
เปลี่ยน
ขอโทษ
เอ้ยเอ้ยไอนี่ยุ่งอันนี้ยุ่ง
ขอโทษ
อันนี้ยุ่งอันนี้ยุ่ง ไอ้นี่ยุ่งอันนี้ยุ่ง
ไอ้ต้นน้ำกูฟันผิด
โอ๊ย
เฮ้ยไอชานอยู่นี่ไอดาวอยู่นี่
เอ้ย
มามันมา
เอ้ย
แล้ว
ไอ
นี่
ดาวติดไอดาวติดแงก
ไอ้ดาว skill ปากเยอะไอ้เหี้ยเนี่ยโง
เอ้ย
อีดาวโง่
่
สวย
พิมพ์ดิ
อืบ
สลัดเลือกสลิมทิ้ง
โง่ ไอ้เหี้ย
อืบ
ไม่วัดที่ฝีมืออะ skill ปากมาก่อน
มาในการ
เอาดิ
คือ
สวย
โง่เหี้ย
เฮีย
กูมาแล้ว
อ่ะ
ขอค่ายดาวตัวหนึ่งก่อน
กูมาแล้ว
ตายเลย ไหนดาวจะมาตอนไหนวะ
ทำไมตายไม่มา
เอ้าทำไมกูตายอีกแล้ว
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ต้องเลือกลงมันก่อน
เฮ้ย
ไอ ไอดาวมายัง
เฮ้ยอะไรมึงอะอะไรมึงอะอะไรมึงอะ
มันมีคนขี้เสือกไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดเลยเกมเหี้ยเนี่ย
ไอดาวมาเอ้ยไอดาวอยู่นู่นกวินรอมันมารอมันมา
ไอ้ดาวไอ้ดาวมาแล้วไอ้ดาวมาแล้วไอ้ดาวมาแล้ว
ถือดาบรอถือดาบรอ ไอดาวตาย
จะดาวเหี้ย
ไอ้ดาวตายคนโง่
กูขอค่ายดาวตัวนึง
โง่ชิบหาย
no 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 no
และนี่คือ
มึงอย่ายุ่ง
จะแบนมาต่อเหรอ
<laughs>
ไม่ตอนแรกจะแบนมัน24 ชั่วโมงเพราะมันมากวนดิสไว้ไม่รู้ทำไมจู่ๆมันก็เหมือนพ่อแม่มันไม่รักอะแล้วมันก็มา
เฮ้ย
เฮ้ยมาเฮ้ย
บ่นในดิสเนี่ยแบบ
แล้วมันก็ไม่
โอ้ย อย่าแพ้มัน
เอ้ยไอ้พวกซันเยอะเยอะว่ะ
เออ
อะไรวะไอ้หุ้ยสันเยาะเย้ยอะไร
ไอ้หุ้ยสันฆ่าเราตายแล้วมันกดท่าไหว้ใส่เรา
เป็นการเคารพไง
โอ้
เป็นการเคารพไงเยาะเย้ยอะไรถ้าเยาะเย้ย
โห
เออ
นั่นเต้นเออ
เราไม่
ในญี่ปุ่นเขาถ้าแบบค่าเราไหว้อ่ะอันนั้นคือ
มันต้องญี่ปุ่นแล้วไอสัตว์เอาไทยแลนด์นี่แหละไม่ต้องญี่ปุ่น
เคารพ ไทย
ไทย
แล้วไทย
แลนด์ก็ได้
แลนด์
แลนด์นี่แหละ
ไทยแลนด์
ค่าได้ไว้คือเยาะเย้ยไม่
เอ้ย ไอ้เกิดวินต้องดีเว้ยเปลวไฟคือลมหายใจ
ไม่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 
ลาถม
เอ้ย
ไอ้หุ้ยชื่ออะไร
ออลลี่ออลลี่
ไอ้หุ้ยชื่ออะไร
เฮ้ยกูขอบวกกับไอ้
ออลลี่ออลลี่
อะไรมึง
ดาวก่อน
64
โอ้ย
ออลลี่อะไรมึงอ่ะ
ไอ้ดาวมันโป
ร้อย
เฮ้ย
ไอ้โอ้ยกันโว้ย
เฮ้ยกันบอย กันบอยกูต้องเปิดโปสวนมัน
เหี้ยทุเรศเกิน
โปรจริงเหรอหรือโปรปลอม
กูต้องเปิดโปสวนมัน รอเลย รอแป๊บหนึ่ง
โอ้ยกูตายอีก
กูต้องเปิดโปสวนมัน
จะเปิดโปรจริงเหรอ
เปิดโปรจริงเหรอมึง
เออ รอก่อน
เฮ้ย
เอาจริงดิกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ
เกินไอ้เหี้ยเกินไปเปิดโปเกิน
แล้วถ้าเกิดโดนแบนล่ะ
หยอกหยอกหยอก
อ๋อ
กูไม่ใช่
เออเดี๋ยว
สวัสดี
คนที่สู้
สู้
สวัสดีเลียว
มันไม่ได้
เอง
นะสวัสดี
ใจเย็น
เราต้องสู้ด้วยใจใช่ไหมกันบอย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออใช่
ดูนะ
สู้ด้วย skill ปากนั่นแหละเก่งสุดแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยไอ้แค่ชานมึงทำอะไรเพื่อนอ้ากูตก
ไอ้น้ำ
ไอ้ชานเมื่อกี้มึงทำอะไรเพื่อนกู
เฮ้ย ไอ้น้ำโคตรมืดอ่ะ เอ้ย
มากูขอหลักฐานแล้วมา
ไอ้ชา
ไอ้ชานอยู่นี่ทุก
เอ้ยกูตกเฮ้ย
คนรวมตัว
ไอ้ชานเมื่อกี้มึงทำอะไรเพื่อนก
โอ้ยกูแพ้ชาอีกไอ้สัตว์เอ้ย
ู
ไอ้เชี่ย
ถ้าตรงๆกูก็โง่เหมือนกันนะอืม
โต
มึงทำอะไรเพื่อนกูเมื่อกี้
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ขอข้าม ขึ้นจากถ้ำก่อนไอ้เหี้ยถ้ำแม่งโคตรลึกเลยไอ้สัตว์
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอชานแตก
มึงมีสมองไว้ทำอะไรวะชามีสมองไว้อ่าน
สวย ไอ้ข้างหลังไอ้ข้างหลังข้างหลัง
เรื่องไงไอ้สัตว์
เอาด่าพ่อแม่ไอ้เหี้ยเนี่ย
อย่า
มีสมองไว้ด่าพ่อแม่คนอื่นกับอ่านโดจินเรื่องไงมึงอ่ะ
เฮ้ยกันบอยถอย
ถอยถอยถอยไอ้วินถอย
ลงตรงนี้เขตของเราตรงนี้เขตของพวกเรา
เอ้ยมันมี
อย่าให้
ไอ้กวินอย่าสู้
คนเข้ามามีคนมีคนมา
ใครเข้ามาเอ้ย
เฮ้ย
มีคนมามีคนมา
ถ้าคนไม่สู้กับเราก็ปล่อยไป
อายากวินยากวินไอ้กวิน
ถ้าคนไม่ตีไม่เป็นไร
กวินอย่า
ไอ้นี่เอ้ย
เฮ้ย
เอ้าฟันโดนกันเองอีก
อะไรเนี่ย
บอกเลยว่าอย่าไอ้เหี้ย
ไอ้การ
ไอ้ตัวน้ำ
เออ
กูบอกแล้วว่าอย่าเอาไอ้กวินวินเก็บมีดวินเก็บมีดเก็บมีดเก็บดาบเก็บดาบ
เอ้ยไอ้ชานอยู่นี่ชานอยู่นี่ฟันเอ้ยเราฟันชานได้ <laughs> กูฟันชานได้สามตัวแล้ว
น้ำยาน้ำอย่าสู้น้ำอย่าสู้
เฮ้ยเอ้า
เอาไอ้กวินเนาะ
ไอ้กูเจอเสื้อเขียวๆอ่ะ มันพิมพ์เฮียอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ
มึงอย่าเก็บดาบ
กูลำระบำชาวเกาะใครเข้าใกล้กูกูฟัน
ไปเลาะสดจากใจ
ใคร
เสียงน้ำหลากหลาย
เอ้า
ขอโทษกู
วิน
ไอ้วิน
ขอโทษ
หลากกระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบหาดทรายดัง
วิน ไอ้วิน
คืนคืน
กูรักษา
ไอ้หุยมาไอ้หุยมาไอ้หุยมา
อะไรอ่ะ
ฆ่ามัน
เฮ้ย
กูรักษาระยะกูรักษาระยะกูต่อให้เลย
ไอเชี่ยฟ้าไปไหนเชี่ยดาวอ่ะ
เนี่ยเราอุตส่าห์ไม่ฆ่ามันแต่มันมาฆ่าเราอะเอ้ยน้ำ
ดาวอยู่ไหนดาวอยู่ไหน
<laughs> ก็มีใช้ skill หมุน <laughs> อะไรเลียวมึงตีกูทำไมวะเลียว
เอ้ย
ทุเรศเหรอเลียวทุเรศอ่ะ
แก้แค้นให้น้องน้ำเอ้ยให้พี่น้ำ
เตะบอลดีกว่า
ให้เพื่อนน้ำเอ้ยบอล
เตะบอล
<laughs> กดตัวอะไรอะ
ไม่อะ
กดตัวอะไร
เดินเดิน
เราแค่ใช้เท้าดันเฮ้ย
อ๋อ
เอ้า
เออ
โอ้โห
เอาเอาตาย
เฮ้ย
เอากูตาย
ไอ้ดาวหายไปไหนอ่ะหายดาวไม่เจอว่ะ
หมดตี
หมดที
หายทั้งตี
ยังไม่หมดเว้ยยังเหลือกู
หายดาวไม่เจอ ไอ้ดาวหายไปไหนอ่ะไอ้ดาวอ่ะ
เฮ้ยการอยู่นี่
อ่ะ
ไอ้ดาวยังอยู่
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ดาวหนีไปไหนอ่ะ
เจอแล้ว
สรุปมันชื่ออะไรวะไอ้ดาวอะไปชาญอะ
ชื่อดาว
กูมาแล้วกูมาแล้วชื่อดาวไง
อย่ารู้อย่าเข้าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปไอ้ต้นน้ำอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
มันยึดอาณาเขตเรา เออ
เอ้ยอย่าเข้าเหรอกูเข้าไปแล้วอะ เอ้ย
ได้ปะได้ปะ
เอ้ย
สวย
Double kill double kill
Triple kill.
ไอ้น้ำเก็บหมด
Oh baby a triple
ยังไง มันมีเคอยู่ยังไงมีอันนี้อยู่
ตายหมดไอ้โก้
ไอ้กันบอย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 
เหลือต้นน้ำพิมพ์ดิเหลือต้นน้ำ
ฮะ
Oh baby.